ดีค่ะ พี่น้องพ้อกันอีกแล้วเนาะค่ะ เปิดกล้องมาพี่น้องก็จะเห็นแม่ครัวบ้านนอก เฮ็ดอิหยังอีกเนาะค่ะ พี่น้องแม่ครัวบ้านนอกกับ สิผัดผัก ผัดผักรวมเนาะค่ะพี่น้องผัดใส่ลูกชิ้นเนาะค่ะเนาะ ผัดใส่ลูกชิ้นปลาไอ้ลูกชิ้นหมูเนาะค่ะเนาะแล้วก็แม่ครัวบ้านนอกก็ ของเหลือเนาะค่ะเป็นพวกไก่ทอดอีหยังแม่ครัวบ้านนอกก็เลยเอามา ฉีกใส่เนาะค่ะเนาะเอามา ฉีกใส่แล้วก็ผักก็สิมี ดอกบรอกโคลีนะคะเนาะแล้วก็ดอกกระหล่ำแล้วก็ถั่วนะคะแล้วก็ มะเขือเทศแล้วก็หอมหัวใหญ่นะคะเนาะ แล้วก็มีวุ้นเส้นนำแม่ครัวบ้านนอกก็จะเอาใส่นะคะ เอาใส่นำกันนะคะพี่น้อง ผัดรวมๆกันไปเนาะผัดผักรวมแล้วก็ใส่วุ้นเส้นเข้าไปนำนะคะแซ่บอยู่ค่ะพี่น้องเคยผัดแล้วนะคะเนาะลูกชิ้นก็มีเนาะค่ะลูกชิ้นนี่แม่ครัวบ้านนอกเอาแทน เนื้อหมูเนาะเพราะว่า หมูก็มีอยู่ครัวบ้านนอกบ่คิดอยากเนาะพี่น้องมีหยังก็เฮ็ดกินเนาะค่ะเนาะ ค่ะไปหาเตากันค่ะพี่น้องจ้ามีหยังในตู้เย็นเฮาก็เก็บมาเฮ็ดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เฮ็ดเฮาดัดแปลงเอาเนาะพี่น้องเนาะดัดแปลงไป กินเฮาเองเนาะค่ะเนาะ ค่ะ บ่แม่นว่า บ่มีอันนี้บ่มีอันนี้ก็บ่เฮ็ดจังซี่เนาะเฮาเอามารวมๆของมันกินได้เฮาก็เอามาผัดรวมๆใส่กัน มันก็กินได้ค่ะพี่น้องแซ่บเนาะค่ะเนาะไปค่ะไปหาเตากันเนาะค่ะเนาะ ให้เบิ่งนะคะพี่น้องนี่ ลูกชิ้นปลากับไก่ย่างเนาะค่ะเนาะไก่ย่างครัวบ้านนอกที่เหลือแม่ครัวบ้านนอกก็เก็บ เอามาหั่นเนาะค่ะเนาะแล้วก็มี ผักนะคะพี่น้องเนาะผักก็สิผักรวมๆนะคะพี่น้องที่แม่ครัวบ้านนอกบอกไปเนาะค่ะ แล้วก็มีวุ้นเส้นนะกับกระเทียม สับไปแล้วนะคะ ไปค่ะพี่น้อง ไปกันเลยค่ะพี่น้องให้เบิ่งไกลๆเลยเนาะค่ะเนาะ แก๊สใส่น้ำมันนะคะพี่น้อง ใส่น้ำมันนะคะพี่น้อง กระเทียมลงไปนะคะพี่น้องจ้า เขามีหยังอยู่ในตู้เย็นที่มันเหลือๆเขาก็เพราะมันผัดใส่กันได้เขาก็เอามาเฮ็ดกินนะคะพี่น้องเนาะ บ่ให้มันไอ้นี่นะคะผัดไป ค่ะ เดี๋ยวกระเทียมหอมๆนะพี่น้องเนาะ ใส่อันนี้ลงไปเลยนะคะพี่น้องเนาะนี่ ใส่ลูกชิ้นลงไปผัดให้หอมๆนะคะเนาะ ใส่พริกไทยลงไปสักหน่อยนะพี่น้องหอมเนาะ พี่น้อง ใส่ผัก ใส่ผักลงไปเลยนะคะพี่น้องใส่ลงไปเบิดพร้อมกันเลยนะคะ ได้จานใหญ่ค่ะพี่น้อง วุ้นเส้นบ่ทันใส่เด้อค่ะพี่น้องเด้อ เครื่องปรุงนะคะพี่น้อง น้ำปลาใส่ไปเลยค่ะพี่น้องจ้า ก็บนักใส่ ซอสน้ำมันหอยลงไปแล้วนะคะเนาะ ใส่รสดีลงไปก็สิบ่ปรุงหลายเด้อพี่น้องมันสิเค็มเนาะค่ะเนาะ ใส่แนวแซ่บสักหน่อยนะคะพี่น้อง ใส่น้ำตาล น้ำตาลก็สิเบิดแล้วพี่น้องจ้า แล้วนะคะ เดี๋ยวสิได้ไปซื้อ มื้ออื่น พวกเราว่าสิไปตลาดนะคะเนาะ เป็นตาแซ่บเลยค่ะพี่น้อง นะคะพี่น้อง เดี๋ยวแม่ครัวบ้านนอกใส่น้ำไปจักหน่อยนะพี่น้อง ใส่น้ำลงไปจักหน่อยนะคะ ใส่ไปเลยนะคะพี่น้อง แล้วให้ผักมันเปื่อยๆจักหน่อยนะคะพี่น้องเนาะ ใส่ก็สิประมาณนี้นะพี่น้องเนาะ ปิดฝาไปจักคราวเนาะค่ะพี่น้อง ปิดไว้สักหน่อยนึง ค่ะ พี่น้องแม่ครัวบ้านนอกก็จะเอาวุ้นเส้นใส่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ใส่วุ้นเส้นไปเลยนะพี่น้องเนาะ ถ้าดัดแปลงกินเอาเด้อพี่น้องเนาะ นะคะ ดัดแปลงเอาเนาะพี่น้อง เฮาบ่มักแบบเป็นยำเนาะพี่น้องเนาะ บ่มักแบบเป็นยำ เฮาก็เฮ็ดจั่งซี้เอาเนาะค่ะพี่น้อง ที่จริงแล้วถ้าเฮาไปยำอะก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ พวกผักอิหยังใส่จั่งซี้เนาะ ค่ะพี่น้อง ผักก็สิเปื่อยจักหน่อยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ผู้ใดบ่มักเปื่อยก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะเนาะ มันมีน้ำคลุกคลิกก็ได้นะพี่น้องเนาะ ค่ะ ผัดให้มันมีน้ำคลุกคลิก พอได้น้ำได้คลุกเข้าเนาะพี่น้องเนาะ ค่ะ สิได้นะคะพี่น้องเนาะ ก็มันเนาะ วุ้นเส้นก็บ่ต้องอันนี้โดนเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเป็นวุ้นเส้น บ่แม่นวุ้นเส้นแช่น้ำเนาะ ปิดได้เลยค่ะพี่น้องค่ะ เนาะ สิเป็นน้ำๆ นะคะพี่น้อง ผู้ใดมักเผ็ดก็ใส่น้ำจิ้มซีฟู้ดลงไปนะคะเนาะ แต่ว่าแม่ครัวบ้านนอกสิกินกับข้าวนะคะพี่น้อง ตักใส่จานนี้เลยนะคะพี่น้อง จานแม่ครัวบ้านนอก อ๋อค่ะ พี่น้องจ้า ค่ะ ใส่เลย ค่ะ แซ่บค่ะพี่น้อง ซิมแล้วอร่อย ผัดผักรวมนะคะ ผัดดอกกะหล่ำ บรอกโคลี ถั่วลันเตา ใส่ลูกชิ้นนะคะ นี่ค่ะพี่น้อง เนาะค่ะ เสร็จสรรพเรียบร้อยนะคะ พร้อมกินเลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะ พี่น้อง คลิปนี้ก็สิได้อำลาพาจากกันไปแล้วเนาะค่ะ ขอให้พี่น้องอยู่ดีสำบายสุผู้สุคน มีเงินมีทองใช้นะคะ ร่ำๆ รวยๆ นะคะ ไปละค่ะพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแม่ครัวบ้านนอกนำแหน่เด้อค่ะ ลองเอาไปเฮ็ดกินเบิ่งเด้อค่ะพี่น้อง แซ่บนะคะ เฮาปรุงด้วยมือเฮาเองเนาะค่ะเนาะ มีผักหยังเฮาก็ใส่ไปเนาะพี่น้องเนาะ ผักที่มันผัดได้เนาะค่ะ นั่นล่ะค่ะพี่น้อง ไปแล้วค่ะพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีค่ะ แคปหน้าจอจักหน่อยกันนะพี่น้องเนาะ โอเคค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ มามาพี่น้อง เอามาพี่น้องมากินข้าวนำกันค่ะบาดนี้เนาะ โอ้ย แซ่บๆ เด้อค่ะพี่น้อง มา มา นะคะพี่น้อง ผัดเรียบร้อยก็สิประมาณนี้นะคะพี่น้อง มีผักวุ้นเส้น แม่ครัวบ้านนอกชอบกินวุ้นเส้นนะคะพี่น้องเนาะ มา มาเด้อค่ะพี่น้องจ้า มีผักนำค่ะ กินแล้วล่ะค่ะพี่น้อง บาดนี้หิวแล้วเนาะค่ะเนาะ กินแล้ว กินแล้วเนาะค่ะพี่น้อง นะคะ พี่น้องจ้า ผัดผักเนาะค่ะเนาะ ผัดผักรวม ใส่วุ้นเส้น ใส่ลูกชิ้นปลาเนาะค่ะเนาะ มาค่ะ มาค่ะพี่น้อง แซ่บๆ นำกัน ตอนกินบ่ได้เบิ่งเด้อค่ะเด้อ